เข้าวัดนะคะ ครั้งที่ 6 แล้วก็ของชุดอาหารข้าวเหนียวนะคะสำหรับให้ทุกท่านได้ใส่บาตรไว้
ก็จะออกเดินรับบิณฑบาตเข้าไปสู่ในโดม นาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพ
นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ ตะละนะสัมปันโน เต เตตา เลตา ทาตินาย
เขตหนึ่งและเจ้าวาดวัดคีรีวัน ขอเรียนเชิญครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนา
วัดคีรีวัน เป็นตัวแทน นายน นะ ดังนั้น ทินังเตตานังอุปกปติ เตตาภวตุสัพ
เราได้มาอาศัยใบบุญ นะครับติดเท้าของเราไปที่บ้าน นะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับยังเหลืออีกเยอะนะครับก็ยังและตำบลหินตั้ง3หมู่บ้านชุมชนวัฒนธรรมลาวเวียงของเราแห่งนี้ นะครับมีทั้งในส่วนของวัดนาวาและกำนันตำบลหินตั้ง แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ศรีนาวาหมู่ที่7และ หมู่ที่1นะครับโดยชุมชนใกล้เคียงนั้นชนลาวเวียงดีเด่นมีรางวัลที่ได้หมู่บ้านรักษาศีล5ต้นแบบระดับ52 4จังหวัด โล่รางวัลลานธรรมลานดีเด่น รางวัลวัดโครงการวัดมาคืนที่เดิมพร้อมด้วยกระจาด นะครับบริเวณที่พิธีกรได้ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้และปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะสถาอิมวัดคีรีวัน นะครับจอด้วย นะครับขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ นะก็คือ ผู้ว่า ภาค แต่งกายผ้าไทยนะโชว์เป็นโต้ของวัด แล้วก็ขอขอบใจลูกๆหลานๆโรงเรียนวัดคีรีวัน นะโดยท่านผู้ดีการ นะครับเพราะนั้นก็จะมีการเรียนแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญขอขอบคุณบุญนำไป บุญยิ่งทำยิ่งได้